สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับครูยุ้ยนะคะในรายวิชาวิทยาการคำนวณของชั้นป .ห้า นั่นเองนะคะ วันนี้เราก็ยังคงเรียนรู้กันในเรื่องของการติดต่อสื่อสารผ่านสังคมออนไลน์นั่นเองค่ะ ก็สำหรับ เรื่องของการติดต่อสื่อสารผ่านสังคมออนไลน์เราก็ได้เรียนรู้กันไปในสัปดาห์ที่แล้วแล้วใช่ไหมคะ คราวนี้สำหรับวันนี้นะคะครูยุ้ยจะให้นักเรียนนะคะมาวิเคราะห์ปัญหาที่ใช้นะคะสื่อสังคมออนไลน์นะคะในการติดต่อสื่อสารนั่นเองนะคะโดยเราจะวาดเป็นรูปร่างของ Fishbone Diagram นั่นเองนะคะอ่าเป็น ไดอะแกรมสำหรับการวิเคราะห์ปัญหานะคะ ตรงนี้นะคะคือปัญหาอ่า ตรงนี้นะคะผลที่เกิดขึ้นจากปัญหานะคะ อ่าเดี๋ยวลบหน่อยนะคะครูยุ้ยเขียนเอียงนะคะ อ่าผลที่เกิดขึ้นจากปัญหานะคะ ผลที่เกิดขึ้นจากปัญหาอ่านะคะ แล้วปัญหาของเรามีสาเหตุมาจากอะไรบ้างนะคะสาเหตุอยู่ตรงนี้นะคะ อ่าแล้วเราก็ เขียนบรรยายมานะคะว่าสาเหตุมีอะไรบ้างอ่ะเดี๋ยวครูยุ้ยจะยกตัวอย่างนะคะปัญหาที่ครูยุ้ยพบเจออ่ะส่วนใหญ่ในการไลฟ์สดในการถ่ายทอดสดใน Facebook นะคะนี่ครูยุ้ยยกตัวอย่างมาโซเชียลมีเดียหนึ่งอย่างก็คือ Facebook นั่นเอง นะคะปัญหาของครูยุ้ยก็คือที่ครูยุ้ยเคยพบเจอนะคะนั่นก็คือปัญหา หน้ามืด นะคะไมค์ไม่ดัง อ่า ผลที่เกิดขึ้นนะคะมีอะไรบ้าง ก็คือ ฟังไม่รู้เรื่องนะคะ ฟังไม่รู้ เรื่องอ่าโอเค สาเหตุล่ะมาจากอะไรได้บ้างนะคะ แสงสว่างไม่พออ่า เดี๋ยวเดี๋ยวเขียนผิดนะคะลบก่อน แสงสว่างไม่พอ อ่าแล้วก็ มีอะไรอีกคะตรงนี้ ไม่มีไมค์ <laughs> ไมค์เสียนะคะอ่ะไมค์เสีย อ่ะสัญญาณไม่ดี อ่ะนะคะ แนวทางแก้ไขก็คือยังไงคะ หาแสงเพิ่มใช่ไหมคะอ่า หาไฟ ติดเพิ่ม อ่าหาไมค์ตัวใหม่ อ่าทำอินเทอร์เน็ตให้แรงขึ้นใช่ไหมคะ อ่าเพิ่มอินเทอร์เน็ต ตรงนี้การันเนาะ ผลที่เกิดขึ้นเป็นยังไงคะ อ่า สื่อสารเข้าใจ จบ ประมาณนี้นะคะ ก็เป็นปัญหาที่ครูยุ้ยพบเจอบ่อยๆนะคะ มาเล่าสู่กันฟังให้นักเรียน นะคะสำหรับนักเรียนเนี่ยใช้โซเชียลมีเดียแล้ว สื่อสังคมออนไลน์แล้วเนี่ยนักเรียน เกิดปัญหาอะไรบ้างนะคะ นักเรียนลองวิเคราะห์มานะคะ วิเคราะห์ปัญหาตรงนี้นะคะ วิเคราะห์ปัญหาแล้วก็ สาเหตุของปัญหามาจากอะไรบ้าง ผลที่เกิดขึ้นเป็นยังไงนะคะ มีแนวทางแก้ไขปัญหาอย่างไร แล้วก็ ผลที่เกิดขึ้นจากการแก้ไขปัญหาแล้วเนี่ยเป็นอย่างไรนะคะ โอเคสำหรับใครที่อยากจะสอบถามครูยุ้ยเพิ่มเติมก็ติดต่อสอบถามมาที่เบอร์โทรที่ครูยุ้ยให้ไว้ในคลาสรูมได้เลยนะคะ สำหรับวันนี้นะคะครูยุ้ยก็ฝากกดติดตามช่องครูยุ้ยห้องเรียนออนไลน์นะคะ กด subscribe กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะคะ วันนี้ครูยุ้ยก็ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ ชึบ